เหตุมันเกิดก็ ทำซ้ำๆนะครับก็นะครับมีหลายเคส นะครับเขาฝังระเบิดรอเลยบางบางเคสที่ปีที่แล้วนะครับ อ่ะนะครับวันนี้ก็หวัดดีเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เว้นว่างนิดนึงนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะครับแนวทางการปฏิบัติหน้าที่หรือ การเอาตัวรอดนะครับในพื้นที่จริงนะครับแนวทาง ยุทธวิธีต่างๆนะครับยุทธวิธีของเราและก็ของเขานะครับยุทธวิธีของโจรมันก็มีมากมายเหลือเกินนะครับเวลาปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่นะครับเราอยู่ตรงไหนนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงไหนเขาก็ก่อเหตุนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ในป่าเขาก่อเหตุในป่า นะครับฉะนั้นแนวทางการป้องกันต่างๆนะครับ เราก็ไม่รู้จะคิดยังไงนะครับแต่เราก็ มันอยู่ที่การปฏิบัติงานนะครับของหัวหน้าชุดต่างๆหรือว่าของลูกชุดต่างๆต้องรวมหัวกันนะครับคุยกันก่อนออกปฏิบัติหน้าที่ นะครับ งานถึงจะรุ่ล่วงไปด้วยความปลอดภัยนะครับ การที่เราออกปฏิบัติงานในพื้นที่นะครับบางครั้งบางคราวนะครับยุทธวิธีของโจรมันก็มีมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะเล่ายุทธวิธีหนึ่งของโจรนะครับโจรมันใช้กลลวงนะครับกลอุบายยังไงนะครับ ผมจะเล่าอดีตให้ฟังนะครับอดีตผมนี่ก็ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในทางที่ ตอนเช้า นะครับตอนเช้าเราไปลาดตระเวนนะครับเช่นปกติเราก็กลับปกตินะครับหลังจากนั้นประมาณสองทุ่มนะครับกลางคืนชาวบ้านมาบอก นะครับหลังชาวบ้านมาบอกนะครับว่าให้ไปดูเขาพ่นสี นะครับเขาพ่นสีอยู่ตรงโน้นนะครับ ไอ้ที่นี้ก็พากันคิดนะครับคิดแล้วว่า เอ๊ะว่ามันเป็นกลลวงหรือเปล่า นะครับพวกผมคิดอยู่ว่าเป็นกลลวงหรือเปล่า เขามาบอกมาบอกมันมีแน่นอนนะครับก็พากันคิดอยู่ว่ามีแน่นอนแต่ว่าเราไม่ไปดีกว่าเว้ยเราไปตอนเช้าดีกว่าให้มันสว่างหูสว่างตา นะครับ ก็เป็น ปาฏิหาริย์นะครับวันนั้นถ้าไปกลางคืนก็คือเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าขั้นเป็นตอนนะครับหลังจากชาวบ้านมาบอกสองทุ่มเราไม่ได้ไปนะครับตอนเช้ามาตอนเช้าเราก็ ใช้ยุทธวิธีนะครับเดินลาดตระเวนไปกลางคืนเราไม่ไปนะครับพวกผมไม่ไปไปตอนเช้าพอตอนเช้าก็ใช้ยุทธวิธีนะครับลาดตระเวนไม่ว่าจะลงลาดตระเวนบนถนนบ้างนะครับแต่ต้องมีคนเดินข้างถนนนะครับเช่น ภูมิประเทศนะครับตามภูมิประเทศเดินสองข้างทางไปเลยนะครับไม่ใช่เดินบนถนนนะครับแต่เดินข้างถนนนะครับ ก็เว้นระยะห่างไปอยู่นะครับเดินตรวจหานะครับมันอาจจะมีอะไรที่ล่อให้เราเข้าไปนะครับพอเราไปถึงที่เกิดเหตุนะครับที่เกิดเหตุเขาบอกว่ามีการพ่นสี นะครับก็จริงๆนะครับชุดอยู่ข้างบนนะครับชุดข้างบนบนภูเขาอ่ะ ตะโกนลงมาบอกว่า ทุกคนขึ้นมาดูนี่ ก็พากันขึ้นไปดูนะครับก็พากันขึ้นไปดูมันจะมีวันนั้นก็ มีซองกาแฟนะครับซองกาแฟนั่นประมาณทั้งหมดเลยนะครับเรียงหน้ากระดานเลยนะครับเรียงหน้ากระดานตรงที่เขานั่ง นะครับเขานั่งแต่ทีนี้มันเป็นภูมิประเทศ สำคัญนะครับสำคัญที่ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเวลาสมมติว่านะครับเขานั่งอยู่แบบนี้นะครับถนนถนนดำอยู่แบบนี้นะครับเขานั่งรอเราเมื่อกลางคืนนะครับ ไอ้โจรนะมันนั่งรอเราแล้วนะครับถ้าเราไปดูที่พ่นสีตรงนี้นะครับโจรมันนั่งอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ สิบกว่าคนได้นะครับโจรนะ แล้วชุดผมถ้าเดินมาก็ต้องเดินทางนี้นะครับกลางคืนถ้ามากลางคืนแต่ผมมากลางวัน นะครับมากลางวันก็มาเส้นทางนี้นะครับแต่แวะขึ้นไปบนเขานะครับก็เดินมารอบตรงนี้แต่มันหนีไปแล้ว นะครับโจรมันหนีพอเช้ามามันจะหนีทันที นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่มันรู้ว่า พวกเราใช้ ยุทธวิธีนะครับไม่ได้โดนบนถนนนะครับเหมือนที่ดังมันคิดไว้นะครับอันนั้นก็เป็นแนวทางนะครับในการป้องกันนะครับต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับว่าการที่เราจะไปณจุดเกิดเหตุนะครับเราจะไปยังไงให้ ตรวจสอบเหตุที่ ปลอดภัยที่สุดไปถึงขึ้นไปเจอซองกาแฟเต็มเลยนะครับที่นั่งที่ ทำเป็นรูนะครับทำเป็นรู วางปืนเรียบร้อยนะครับเรียบร้อยเลยนะครับถ้าเกิดว่าเดินมาถนนมันต่ำนะครับถนนมันต่ำภูเขาจะอยู่สูงๆนะครับที่มันนั่ง ถ้าเราเดินมาตามถนนกลางคืนนะครับเรียบร้อยเลยนะครับ อีกฝั่งเป็นหน้าผานะครับไม่มีที่หนีเลยนะ ไม่มีที่หนีเลยนะครับอีกฝั่งเป็นหน้าผาอีกฝั่งเป็นภูเขานะครับทางที่เราเดินนั้นก็เป็นแค่ถนนต่ำๆนะครับที่เขาจะสามารถปฏิบัติการต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ แต่ดีนะครับที่ชุดของผมไม่ไปนะครับวันนั้นก็ไปกลางคืน เสร็จนะครับแต่เราไปกลางวันนะครับไปกลางวันก็ไปตรวจเจอนะครับซองกาแฟแล้วก็ที่นั่ง อาจจะเป็น พวก ก้นบุหรี่ต่างๆซองกาแฟอะไรต่างๆนะครับเขานั่งเตรียมต้อนรับเราเรียบร้อยนะครับแต่ดีที่สุดคือชุดพวกผมไม่ไปนะครับถ้าไปก็ไม่รู้ว่าจะ หลบตรงไหนนะครับฝั่งนี้ก็เป็นหน้าผาฝั่งนี้ก็เป็นภูเขานะครับ นะเขาก็ นั่งอยู่ข้างบนแล้วเตรียมปฏิบัติการต่อเราแล้วนะครับดีที่ไม่ไปนะครับก็รอดนะครับวันนั้นก็ไปตรวจตอนเช้าก็ไปเจอนะครับเขาเขียนไว้ว่าทหารออกไป นะครับแล้วก็อะไรนะ อ่า อะไรปาโตนีอะไรเขานี่แหละนะครับเขาเขียนไว้นะ ก็ทำการลบเรียบร้อยนะครับใช้สีพ่น ลบบนถนนนะครับเหตุการณ์นั้นก็ เป็นกลลวงนะครับกลลวงหรือกลล่อนั่นเองนะครับล่อให้ทหารเข้าไปนะครับ มีการพ่นสีหรือแขวนป้ายผ้าอะไรต่างๆนะครับเราอย่าพึ่งเข้าไปเลย นะ เราควรคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีว่าเราจะทำยังไงนะครับเราจะทำยังไงในพื้นที่ในที่ตรงนี้นะครับเราจะเข้าไปยังไงให้ปลอดภัยที่สุดนะครับ สิ่งที่สำคัญคือร้อยเส้นทางนะครับ ร้อยเส้นทางหมายถึงยังไงนะครับคุณจะไปเส้นทางไหนก็ได้ นะครับไม่จำเป็นต้องไปทางตรงเลยนะครับ ไปทางไหนทางทางธรรมชาติเส้นทางรองเส้นทางอะไรก็ได้นะครับนะเส้นทางที่เราไม่เคยไป นะครับแต่เป้าหมายเดียวกันนะครับที่เราจะไปนะนึกภาพออกนะครับ เป้าหมายอยู่ตรงนี้นะครับ เส้นทางหลักมันจะตรงไปตรงนี้ไปถึงเป้าหมายใช่ไหมล่ะนะครับเราอยู่ตรงนี้นะครับเราจะไปยังไงให้ถึงตรงนี้นะครับเราก็อ้อมไปนะครับอ้อมไปทางไหนก็ได้นะครับจะไปทางน้ำจะไปทาง รถชาวบ้านโบกรถไปก็แล้วแต่นะครับอันนั้นก็คือเป็นยุทธวิธีนะครับยุทธวิธีที่เราคิดค้นขึ้นมานะครับเขาเรียกว่ายุทธวิธีร้อยเส้นทาง นะครับอย่าไปเส้นทางเดิมๆซ้ำๆนะครับทำซ้ำๆชอบประมาทนะครับขาดวินัยไฟสบายนะครับอันตรายแน่นอนนะครับอันนี้ก็เคสแรกผ่านไป นะครับเคสที่สองนะครับเคสที่สองนี่เป็นอ่าเกี่ยวกับการลาดตระเวน นะครับการลาดตระเวนนี่ก็ ไปเจอตะปูเรือใบก่อนนะครับตะปูเรือใบนั้นเขาก็แจ้งมานะครับตะปูเรือใบตะปูสี่ตะปูสามอ่ะเขามาคัดกันแบบนี้นะครับเขาพับแบบนี้นะครับเป็นตัว L นะแล้วก็มาเชื่อมติดกันนะครับเชื่อมติดกัน บางอันก็เชื่อมบางอันก็ไม่เชื่อมนะครับเป็นถุงเบลอเทอร์เลย นะครับถุงใหญ่เลย อยู่ฐานเก่านะครับฐานเก่าก็ตั้งด่านขึ้นด่านปกตินะครับ หลังจากที่อ่ามันมียางรถชาวบ้านรั่วใช่ไหม นะครับเนื่องจากโดนตะปูเรือใบนะครับเขาก็มาจอดอยู่ใกล้ๆด่านนั่นแหละ นะครับมาจอดอยู่เขาบอกว่าอ่า ไอ มันมีตะปูเรือใบ นะครับมีตะปูเรือใบเต็มถนนเลยเขาบอกนะเพราะว่าตะปูสี่ตะปูห้าใช่ไหมตะปูสี่ นะครับมันมองเห็นมันชัดเจนนะครับมันใหญ่อันนี้ก็ชาวบ้านมาบอกนะครับมาบอกว่าเจอตะปูเรือใบตรงนั้น นะครับ ไอเราก็ว่าจะกะจะเข้าไปตรวจสอบจะเข้าไปยังไงนะครับเส้นทางบังคับเลยนะครับเส้นทางตรงที่อยู่ฐานเก่ามันเป็นเส้นทางบังคับนะครับออกมามีทางเดียวที่ออกมานะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีตะปูเรือใบตรงนั้นเราต้องไปเคลียร์ให้เร็วที่สุด นะครับเพราะว่าประชาชนเขาซ้าย สัญจรไปมาอยู่มันก็อาจจะเป็นอันตรายนะครับเพราะว่าตะปูเรือใบที่เขาวางนั้นวาง เวลารถลงเขานะครับรถลงเขามันจะเป็นเหวเป็นหน้าผานะครับกลัวกลัวว่าเกิดอุบัติเหตุนะครับก็รีบนะครับ ครั้งนี้รีบจะไปเอาตะปูเรือใบออกนะครับเพราะว่าเป็นทางเส้นทางที่ประชาชนเขาสัญจรไปมาอยู่ประจำนะครับทุกทั้งวันเลย นะครับจะมีรถวิ่งอยู่ตลอดนะครับ ก็ไปนะครับพอไปจัดยุทธวิธีไปนะครับร้อยเส้นทางนะครับ ร้อยเส้นทางนี่สำคัญมากนะครับร้อยเส้นทางคือเราจะไปทางไหนก็ได้นะครับตามภูมิประเทศไปทางน้ำทางภูเขาแล้วแต่นะครับ นะ มันมันมันจะผูกไว้กับเสาไฟฟ้านะครับมันผูกไว้เสาไฟฟ้าแล้วทีนี้ก็มันจะเอาไอ้ คล้ายๆใบผักกูดอ่ะนะนึกภาพเอานะครับใบผักกูดมาคลุมไว้ นะครับ นะ ก็ไอ คนหนึ่งไอปลาไอปลาต่อปลานะครับไอต่อปลาก็ทักอยู่มันอะไรวะ นะครับ แต่มันมันเห็นแล้วนะครับนะมันเห็นแล้วแต่มันทักว่าอะไรนะครับมันก็เดินผ่านไปอีก นะครับเดินผ่านไปทีนี้ไอ้คนที่สองเดินมาอีกนะครับชุดที่สองเดินมาก็บอกว่า เหล็กแบบนี้ไม่เคยเห็นนะครับผิดหูผิดตาผิดที่ผิดทาง นะครับระเบิดเหมือนกันพูดคำเดียวแค่นั้นนะครับบุ๊บ ลงไปอัตโนมัติ นะครับหมอบ นะครับ ทำยังไงก็ได้นะครับขอแค่ว่าคำว่าระเบิดนะครับ หมอบให้เร็วที่สุดนะเราก็ไม่รู้ว่าระเบิดมันอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับอันดับแรกคือการเอาตัวรอดอันดับแรกคือถ้ามีเหตุอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นการซุ่มยิงอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระเบิดอะไรต่างๆนะครับอันดับแรกคือหมอบ หาที่กันบัง นะครับแล้วก็ใช้วิธีตอบโต้หรือว่าค้นหามองหาทิศทางที่มันจะมานะครับหรือว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ นะการใช้ยุทธวิธีนะครับมันก็มีหลายรูปแบบนะครับมันก็แล้วแต่บางคนที่จะคิดออกมานะครับ อันนี้ก็คือกลลวงอีกนะครับ กลลวงนี่ก็คือกลลวงในทางที่ ก่อเหตุไว้นะครับทำเหตุไว้ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดูนะครับที่เกิดเหตุแล้วก็ระเบิด นะครับส่วนมากบ่อยมากนะครับบ่อยมากในกรณีแบบนี้ นะครับ บ่อยมากนะ ก็มีหลายเคสนะครับนะบางทีก็เมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนก็ ปฏิบัติการเขาปฏิบัติต่อเป้าหมายอ่อนแอนะครับ พอปฏิบัติเสร็จทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปนะครับเข้าไปจะไปเคลียร์พื้นที่นะครับระหว่างทาง ตึ้งนะครับเนื่องจากว่า ทางที่จะไปมันก็ไกลนะครับ ถ้าเดินบางทีมันก็ไกลนะครับบางทีก็ใช้รถใช้นี่แต่ว่าถ้าเป็นรถหุ้มเกราะรถอะไรก็ดีนะครับ การใช้ยุทธวิธีก็สำคัญนะครับการคิดวิเคราะห์แยกแยะก็สำคัญ นะครับว่าเหตุตรงหน้ามันมีอะไรบ้าง เหตุมันจะเกิดเกิดได้อย่างไรนะครับเกิดจากตัวเราประมาทนะครับแต่ถ้าตัวเราไม่ประมาทนะครับใช้ยุทธวิธีนะครับค้นหาต่างๆไม่ประมาทนะครับพยายามเดินสองข้างถนนนะครับตรวจหาคนกด นะครับคนที่เดินถนนก็ตรวจหาลูกระเบิดนะครับ ไม่ว่าใต้ท่อ ลอดคอสะพานต่างๆนะครับวันนั้นนะครับผมกับเพื่อนๆใช้ยุทธวิธีไปทางน้ำ นะครับมันจะเป็นคลองน้ำใช่ไหมล่ะนะครับคลองน้ำลงเหวภูเขานะครับก็พากันเดินตามคลองน้ำไปนะครับเดินตามคลองน้ำไปไปถึงที่เขาแจ้งมาสามแยกตรงนั้นนะครับสามแยกคอนกรีตเขาเรียก นะครับหมู่บ้านนั้นเขาเรียกว่าหมู่บ้านกีโยนะครับกีโย ตรงนั้นดุซุงยอนะครับ ก็ไปนะครับไปทางธรรมชาติพอไปถึงที่ จุดตรงนั้นนะครับจุดที่เจอตะปูเรือใบ ก็แวะขึ้นไปนะครับหักขึ้นไปบนถนนนะครับไปดู นะครับมันก็อยู่เรามองเห็นเลยนะครับมองเห็นระยะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตรนะครับ มองเห็นเรียบร้อยนะครับ แต่มันมีอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับมีอีกชุดหนึ่งอยู่บนภูเขา นะครับชุดที่จะเข้าไปดูตะปูเรือใบก็เข้าไป นะครับเพราะว่าเรากันไว้ก่อนเรา อาจจะมีอะไรกลลวงกลล่อให้เราเข้าไปดู พื้นที่เกิดเหตุ นะครับพื้นที่ที่เราจะไปตรงนั้นก็เป็นตะปูเรือใบนะครับทีนี้ก็มีชุดเดินบน หน้าผาบนภูเขาด้วย นะครับวันนั้นก็ <coughs> ถ้าไม่มีนะครับถ้าไม่มีชุดเดินบนภูเขาไม่รู้จะเป็นยังไง นะครับระเบิดเขาลากสายลงมาเรียบร้อย นะครับเขาลากสายลงมาแต่ถ้าเกิดว่าเราอื้อไปเลยตามถนนเส้นหลักเลยนะครับเราไม่ได้ไปตามน้ำเหมือนที่ผมไป นะครับไปตามถนนหลักคือชอบสบายว่างั้นเถอะ นะครับเดินไปตามถนน และไปเจอไปเก็บตะปูเรือใบอะไรต่างๆนะครับไปรีบเก็บรีบอะไรนะครับ บึ้มเลยตรงนั้น นะครับมันผูกไว้กับเสาไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็คือไอ้พวก เพื่อนๆนะครับที่เดินบนเขานะครับโดนบนเขาก็โดนบนเขาหาคนจุดชนวนนะครับเพราะเราคิดแล้วว่ามันมีอะไรผิดปกติ นะครับแปลกๆนะครับสุ่มสี่สุ่มห้าเนื่องจากว่า วันดีคืนดีอะไรมีใคร เอาตะปูเรือใบมาวางนะครับ ก่อเหตุก่อกวนหรือว่าสร้างสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับแต่เราก็ใช้ยุทธวิธีของเราไปนะครับตรวจค้นตรวจสอบ นะครับนะทำการทำลายต่อไปนะครับก็ไปเจอนะครับเพื่อนก็ไปไปถึงไปถึงระเบิดแล้วนะ ไปถึงระเบิดแล้วอีกคนนึงอ่ะ ไปอยู่ใกล้ๆห่างจากระเบิดนั้นไม่ถึงห้าเมตรเองนะครับใกล้ๆเอง นะมันจะเป็นอ่า ต้นคล้ายๆผักกูดนะครับผักกูด มันจะปิดบังทึบเลยนะครับเสาไฟฟ้าตรงนั้นมันจะผูกไว้นะครับเขาก็ใช้ยุทธวิธีมาเรื่อยๆนะครับปฏิบัติต่อเจ้าหน้าที่รัฐเรื่อยๆนะครับเราก็ต้องปฏิบัตินะครับใช้ยุทธวิธีที่ค้นหาค้นเองบ้างก็ดีนะครับแนวทางการปฏิบัติต่างๆนะครับนำมาใช้ในพื้นที่จริง นะครับอย่ามัวแต่ คิดว่าไม่มีอะไรนะครับนะทุกพื้นที่มันมีหมด นะครับเพียงแค่ว่ามันยังไม่เกิดแค่นั้นเอง นะครับแต่ถ้ามันเกิดแล้วมันจะแก้ไม่ได้นะครับนะก็ฝากน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับก็ฝากต่อๆนะครับ ว่าการก่อเหตุของเขานะครับบางทีเขาจะไม่เลือกปฏิบัติ นะครับเขาปฏิบัติต่อ เจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับขอแค่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับไม่ว่าคุณจะไปไหนอยู่ตรงไหน นะครับเขาไม่ได้คิดว่าเออคุณเป็นคนในพื้นที่อะไรต่างๆนะครับเขาจะทำหมดนะครับคำว่าโจรนะครับโจรก็รู้อยู่ว่าโจรเขาเป็นยังไง นะครับ หรือไม่ก็แนวทางการป้องกันที่ดีที่สุดคืออย่าอยู่ที่มันเดิม นะครับ นะ ลาดตระเวนเหนื่อยพักพักไปลาดตระเวนเหนื่อยพักพักไปนะครับค่ำไหนนอนนั่น นะครับ ไม่ต้องเอาแน่เอานอนนะครับในการทำงานปฏิบัติหน้าที่นะครับนะ เพราะทุกครั้งที่เขาทำก็คือเหตุอยู่ที่เดิมๆนะครับปฏิบัติงานเดิมๆนะครับ ก็เหมือนเราไปลาดตระเวนสมมุติว่าไปลาดตระเวน ภูเขา นะครับภูเขาไปคุ้มครองอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะไปณจุดตรงนั้นน่ะ บางครั้งเขาเอาระเบิดกับเหยียบมาตั้งวางเรียบร้อยแล้วระหว่างทางที่เราจะเดินไป นะครับมีบ่อยนะครับเหตุแบบนี้นะครับเรารู้แล้วว่าเราจะไปตรงนั้นหมู่บ้านนั้นเราจะไปยังไง นะครับ เราก็ไปตามภูมิประเทศนะครับไปตามภูมิประเทศเราจะไปตรงไหนก็ได้ไม่ต้องไปบอกว่าเราจะไปตรงไหนนะครับร้อยเส้นทางนะครับหลักการเดียวที่ ปลอดภัยที่สุดคือร้อยเส้นทางนะครับไปทางไหนก็ได้ก็เรื่องของเรานะครับไม่ต้องไปบอกใคร นะครับตามภูมิประเทศตามป่าตามภูเขาตามน้ำตามอะไรก็แล้วแต่ที่เราจะไปนะครับอันนี้คือหลักการในการปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกต้อง นะครับที่ปลอดภัยที่สุด นะครับอย่าไปซ้ำๆไปอยู่ที่เดิมๆนะครับ เหตุมันเกิดก็เพราะเหตุการซ้ำๆนะครับทำซ้ำๆนะทุกวันนี้นะครับเขาใช้ระเบิดแบบกับเหยียบนะครับหลายๆคนหลายๆในพื้นที่นะครับก็เหตุเกิดหลายพื้นที่แล้วนะครับระเบิดกับเหยียบนะครับทุกวันนี้เขาก็ใช้ยุทธวิธีในการเปลี่ยนแปลงนะครับเขารู้ว่าทหารไม่ได้ไปใน ที่ที่เขาต้องการนะครับบางทีเราทำงานในป่าเราก็ลาดตระเวนเชิงป่าภูเขาหรือสวนยางนะครับเขาก็ไปทำกระทำต่อ เจ้าหน้าที่นะครับในป่านะครับเราอยู่ตรงไหนมันก็ตามเราไปมันจ้องเรานะครับพยายามสังเกตให้ดีๆนะครับฉะนั้นที่เดิมๆอย่าไปอยู่เด็ดขาดนะครับให้ย้ายที่ไปเรื่อยๆนะครับการดูนะครับอย่าให้เขาจับทางถูกนะครับอย่าให้รู้นะครับว่าเราจะไปตรงไหนจะไปพักทางตรงไหนเราจะทำอะไร นะครับอย่าให้เขารู้ว่า เรากำลังจะไปพักตรงไหนนะครับเพราะว่าเขาจ้องครับเขาจ้องเขารู้แล้วว่าเราทำงาน นะครับในที่ที่แจ้งเขาก็รู้อยู่แล้วนะครับแต่เราทำงานในที่แจ้งนั้นเราจะทำยังไงให้ปลอดภัยให้ตัวเราปลอดภัยให้ชุดปฏิบัติการปลอดภัย นะครับ เราต้องทำอย่าไปอยู่ที่เดิมๆนะครับอย่าไปอยู่ที่ซ้ำๆ นะครับทำไปเดินไปพักไปเหนื่อยพักไปนะครับหายเหนื่อยไปต่อ นะครับเราต้องทำแบบนี้ถึงจะปลอดภัยนะครับไม่ใช่ว่าขี้เกียจ นะครับขี้เกียจเดินโอ้ยไปอยู่ที่เดิมๆขี้เกียจเดินไปตรงนี้กูก็อยู่ที่เดิมๆนะครับไม่นานนะครับเขาฝังอยู่ใต้ดินนะครับตรงที่เปลคุณนอนเลย นะครับมีหลายเคส นะครับเขาฝังระเบิดรอเลยบางบางเคสที่ปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ไปอยู่อ่าอะไรนะขนำขนำก็คือเถียงนานะครับถ้าภาคอีสาน นะครับถ้าภาคใต้เขาก็เรียกขนำนะครับไปอยู่ตรงนั้นขนำอยู่ข้างถนน นะครับไปลาดตระเวนทีไรก็ไปเข้าขนำนั่นแหละ นะครับไปทีไรก็เข้าขนำนั้นนะครับ คุณไปเดือนนี้ปลอดภัยนะครับไปเดือนหน้าคุณปลอดภัย นะครับไปเดือนต่อไปปลอดภัยไหม บึ้มนะครับก็มีการสูญเสียขึ้นมานะครับอันนั้นก็เรียกว่าทำซ้ำๆชอบประมาทขาดวินัยไฟสบายนะครับไฟสบายก็อันตรายแน่นอน นะครับคำกรมันก็มีอยู่ นะครับมันก็เป็นตามรูปแบบที่คำกรเขาพูดมานะครับในรูปแบบพวกนี้นะครับเราต้องลดให้ได้ นะครับเราต้องรู้ต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในพื้นที่จริงนะ มันอันตรายจริงนะครับถ้ามันพลาดมาแล้วมันคืนมาไม่ได้แน่นอน นะครับ หลายครั้งหลายคราวนะครับผมก็นำเรื่องราวต่างๆมาพูดตักเตือนน้องๆนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อเป็นแนวทางในด้านการทำงานต่างๆนะครับบางครั้งบางคราวก็ นำมาเล่า เพื่อความบันเทิงต่างๆนะครับก็ว่ากันไปนะครับบางครั้งบางอย่างก็อาจจะไปเป็นความรู้ให้น้องๆบางครั้งบางคราวที่มาฟัง นะครับก็ได้ยุทธวิธีเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะครับเพื่อจะได้ไป นำไปแก้ไขนะครับปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่นะครับบางครั้งบางคราวก็อาจจะมีแนวทางที่ดีบ้างนะครับในด้านในด้านการฟังก็มีเรื่องราวมาพูดมาสู่กันฟังนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับในด้านการที่เขาก่อเหตุล่อให้ทหารเข้าไป นะครับ นะ ก็อย่าลืมนะครับนะถ้าเกิดว่ามีสิ่งของผิดที่ผิดทางและมีการแจ้งเตือนนะครับแจ้งเตือนให้เราเข้าไปดูนะครับก็อย่าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเด็ดขาดนะครับก็ดูให้ดีๆนะครับบางทีมีลูกหนึ่งแล้วก็มีอีกลูกที่สองก็มีนะครับลูกที่สองเหมือนผมเคยเจออยู่ซุงยอนะครับที่ฐานเก่านะครับเจอลูกแรกเสร็จแล้ว นะ อี โอ ดี มาเก็บกู้เรียบร้อยแล้วนะ นะ อี โอ ดี มาเก็บเรียบร้อยสิบห้ากิโลนะครับ อี โอ ดี กลับนะครับหน่วยเก็บกู้ระเบิดทำลายระเบิดกลับกลับไปถึงยังไม่ถึงไหนทีไรที นะครับเจออีกลูกหนึ่งเรียกกลับมาทำลายอีกนะครับนะ ก็เรียกให้กลับมาทำลายอีกนะครับเรียกเรียกกลับทำลายมาเจออีกลูกหนึ่งนะครับอยู่สองเสาไฟฟ้านะครับห่างเสาไฟฟ้าเดียวนะ เสาไฟฟ้านี้มีระเบิดแล้วนะครับแล้วก็มาเก็บกู้ทำลายเรียบร้อย นะครับแล้วก็เว้นไปอีกเสาไฟฟ้าหนึ่งไม่มีแล้วก็มีอีกเสาไฟฟ้าถัดไป นะครับอีกสิบห้ากิโลอีกลูกซ้อนเขาเรียก นะลูกซ้อนมันมีทำมีไว้ทำไมนะครับก็มันมีไว้ที่ เรากำลังเก็บกู้ลูกนี้อยู่เราเข้าไปเคลียร์พื้นที่อยู่ ลูกซ้อนมันใช้ ยุทธวิธีทำลูกซ้อนคือกลลวงนะครับกลลวงให้เจ้าหน้าที่มาปฏิบัติเก็บกู้ลูกนี้ นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่ทุกคนยืนห่างระเบิดเท่าไหร่ ก็ประมาณร้อยเมตรสองร้อยเมตรใช่ไหมล่ะ นะครับระเบิดลูกถัดไปก็สองร้อยเมตรนะครับห่างจากลูกแรก นะครับ มันก็จะได้ทำการไอ้พวกที่ยืนมุงไง นะ นั่นแหละลูกซ้อนนะมันทำระเบิดแสวงเครื่องขึ้นมานะครับแล้วก็มันจะไปฝังไว้ตามที่ทหารเขาปฏิบัติหน้าที่เดินลาดตระเวนอยู่พื้นที่ตามพื้นที่ต่างๆนะครับก็หลายเคสแล้วที่พากันไปเหยียบกับระเบิด นะครับ ก็หลายเคสหลายคราวหลายครั้งนะครับบางทีเราอยู่ที่แจ้งมันก็จำเป็นนะครับที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ดูแลพื้นที่นะครับบางทีเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับการสูญเสียต่างๆนะครับก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ออกวสี่แต่ละครั้งนะครับนะก็ขอให้ระมัดระวังนะครับนะ ก็ขอให้ทุกคนนะครับทำงานอย่างมีสติ นะครับตอนนี้ก็ขออนุญาตนะครับก็พูดมานานแล้วนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนะครับนะวันนี้ก็ เอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับมาพูดเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อเป็นแนวทางในด้านต่างๆนะครับอาจจะเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะครับเราต้องทำงานทำงานให้เหนื่อยนะครับทำงานให้เหนื่อยนะครับสมกับที่เราสมัครใจมานะครับทำทำไปเลยนะครับทำให้เหนื่อยนะครับวันพักวันลาเรามีนะครับเก็บแรงไว้ไปกอดครอบครัวดีกว่านะครับฉะนั้นนะครับการประมาทเป็นจุดบอดแห่งความตายนะครับฉะนั้นอย่าประมาทนะครับทำงานทำให้เหนื่อยทำให้หนักไปเลยนะครับพื้นที่ทุกพื้นที่นะครับไม่ว่าถนนไม่ว่าเชิงป่าภูเขาต่างๆนะครับคิดไว้เลยนะครับเป็นพื้นที่ที่สามารถสังหารเจ้าหน้าที่หรือสังหารตัวเราได้ทุกที่ นะครับโอเคนะก็ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณนะครับที่ดูจนจบนะครับโอเคครับนะวันลาไปก่อนดีครับ